มาดูฟุตบอลไทยลีกกันเลยนะครับเจ้าหมาล่าเนื้อฟอร์มร้อนแรงต้องบอกว่านี่คือฉายาใหม่ของ BG ปทุมยูไนเต็ดซึ่งเปิดบ้านให้การท่าเรือ FC มาเยือนคู่นี้ต้องพูดให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนิดหนึ่งว่าถ้าเกิดมีผลแพ้ชนะเนี่ยมันหมายถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเอาง่ายๆคือถ้าเกิดว่า BG แพ้ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเสียงพูดถึงว่าก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนักเตะที่มีคุณภาพมากมายในทีมแต่ก็ทำอะไรไม่ได้โค้ชอะไรต่างๆพวกนี้อีกด้วยก็จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันแต่ถ้าเป็นการท่าเรือ FC เนี่ยเขาก็อาจจะพูดถึงว่าฟอร์มมันยังไม่ดีเท่าไหร่เลยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาภายใต้การคุมทีมของอเลสซานเดร์กามาอาจจะไม่รอดก็ได้ถ้าเกิดว่าการท่าเรือ FC ยังแพ้อยู่แบบนี้นี่คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันแต่ต้องบอกกับท่านผู้ชมเลยว่าถ้าใครได้ดูคู่นี้จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายทั้งสองทีมเอาง่ายๆ BG ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยตั้งแต่ประธานออกไปเนี่ยมีความรู้สึกว่าจะเล่นเพื่อทีมจะเล่นเพื่อสิ่งต่างๆที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันภายใต้การคุมทีมของโค้ชบอยสุประชัยคมสันและก็กัปตันทีมชนาธิปสงกระสินเนี่ยมีการกระตุ้นลูกทีมตั้งแต่เกมที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเรียกกันว่ามาปรับทัศนคติกันใหม่ละลายพฤติกรรมอะไรต่างๆออกไป ทำให้ BG ปทุมยูไนเต็ดเล่นออกมาถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเจอกับการท่าเรือนี้การท่าเรือ FC ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแล้วก็แพ้ไปถึง0-2 เรียกกันว่าการท่าเรือ FC เนี่ยก็พยายามทำเกมรุกเข้าใส่แต่เจอ BG ปทุมยูไนเต็ดทั้งเพสทั้งวิ่งไล่ทั้งการเคลื่อนที่ตำแหน่งต่างๆทุกส่วนนั้นทำกันได้ดีมากๆเลยมันก็เลยนึกถึงว่าทำไมไม่เล่นตั้งแต่แรกแบบนี้แม้ถ้าเล่นตั้งแต่แรกตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยป่านนี้ก็เคี่ยวกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันได้แบบสนุกแน่นอนถ้าเล่นกันได้แบบนี้ทุกคนช่วยกันทุกอย่างมีซ้อนมีเคลื่อนที่มีการที่จะเพสเข้าใส่แบบเนี้ยนักเตะต่างๆไม่ยืนเฉยจะสังเกตว่าถึงแม้จะปลายเกมแล้วแต่ทุกคนยังช่วยกันได้ดีที่สำคัญก็คือว่าหมาแก่ของเราที่ยิงประตูได้เนี่ยก็คือสุรชาติสารีพิมพ์39 ปีแล้วนะครับเรียกกันว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเล่นเป็นกองหน้าพอมาเล่นหลังๆสมัยก่อนเนี่ยจับเขามาเล่นเป็นกองหลังพอตอนนี้มาเล่นกองหน้านี้ก็เฉิดฉายเลยเพราะว่าเป็นกองหน้าที่มีประสบการณ์อยู่แล้วทำถึง2ประตูทำให้ BG ปทุมยูไนเต็ดชนะไปด้วยสกอร์นี้แหละถือว่ามีความมุ่งมั่นจริงๆนักเตะทุกคนนี้ต้องยอมรับเลยทำให้การท่าเรือ FC พยายามทุกอย่างแล้วสู้ BG ปทุมยูไนเต็ดไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นก็เลยแพ้ไป 0-2เนี่ยมันมีผลนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาการท่าเรือ FC ก็มีเสียงที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่าฟอร์มมันไม่เหมือนเดิมในสมัยก่อนตั้งแต่อเล็กซานเดร์กามามาคุมทีมมองไปมันอาจจะเป็นช่วงแรกๆก็ได้แต่ผ่านมาถึง6เกมแล้วถือว่าเกมรุกและการเล่นนั้นยังออกมาไม่ดีเท่าไหร่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมเยือนเพราะฉะนั้นการท่าเรือก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันตรงนี้แหละแต่กลายเป็นหันกลับไปมอง BG ปทุมยูไนเต็ดที่มีการเปลี่ยนแปลงในทีมแต่ก็ต้องมองกันแบบยาวๆกันนะครับว่าจะเป็นแบบนี้ได้นานเท่าไหร่ถ้าเกิดว่า BG นั้นมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างปรับเปลี่ยนใหม่ยังเล่นอยู่ในทรงนี้ทุกคนช่วยกันกำลังวังชาอะไรออกมาดีตำแหน่งต่างๆการเคลื่อนที่ต่างๆการเพสช่วยกันเรียกกันว่าทำผลงานออกมาได้ดีและชนะกันอยู่เรื่อยๆเนี่ยแฟนบอลเขาก็อยากเชียร์และผลงานดีเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะทำให้ ทีมนั้นนอกจากฟอร์มที่ดีแล้วเนี่ยจะพังงาดขึ้นไปเป็นทีมเต็งในไทยลีกอีกก็ได้นักเตะต่างๆมีการปรับเปลี่ยนตรงที่เจริญศักดิ์วงกรเป็นตัวสำรองเอกนิษฐ์ปัญญาเป็นตัวสำรองหลายคนที่ผลงานไม่ดีก็เอาออกไปก่อนมาเป็นตัวสำรองไว้ก่อนในสควอช11คนนั้นทำผลงานดียังไม่บาดเจ็บก็สามารถลงต่อฟอร์มมันก็ยังต่อเนื่องกันอยู่เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นตรงนี้ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าถ้าดูกันดีๆเนี่ยในไทยลีกเนี่ยนักเตะไทยจริงๆเนี่ยพูดกันแบบตรงๆในฐานะที่แอดมินก็อยู่กับฟุตบอลมาเนี่ยที่มองกันเนี่ยความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินก็คือว่าถ้านักเตะไทยเป็นมืออาชีพสักนิดนึงมีการฝึกซ้อมมีการเล่นที่ดีเล่นกันเต็มที่สมกับเป็นมืออาชีพในแบบฉบับของนักเตะอาชีพเนี่ย มันก็สามารถที่จะพอสู้กับนักเตะต่างชาติได้แบบสบายๆ BG ปทุมยูไนเต็ดก็ไม่ได้ใส่นักเตะต่างชาติมากมายนักเตะไทยอยู่ในทีมหลายคนในการเล่นครั้งนี้ทั้ง2แมตช์ที่เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มีนักเตะต่างชาติหลายคนส่วน BG ปทุมยูไนเต็ดมีไม่ได้มากเท่าไหร่มีแต่ไม่ได้ใส่นักเตะต่างชาติมากมายให้โอกาสนักเตะไทยตอนสู้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็สู้กันแบบที่เรียกกันว่าถ้านักเตะไทยเล่นกันแบบนี้เล่นกันเต็มที่เล่นกันแบบมืออาชีพมันก็พอสู้กับนักเตะต่างชาติได้แบบสบายๆเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้ก็เลยหันไปใช้ต่างชาติกันมากมายแล้วก็เลยมองว่านักเตะไทยนั้นยังไม่มีประสิทธิภาพเทียบเท่าแบบนั้นแต่ถ้าดูกันจริงๆเนี่ยถ้านักเตะไทยเล่นกันจริงๆซ้อมกันจริงจังซ้อมกันดีมันสามารถเล่นออกมาดีเหมือนกันทั้งในไทยลีกหรือทีมชาติบอลสมัยใหม่มันต้องเป็นแบบนี้แหละเพสกันแดนหน้าวิ่งไล่ยืนตำแหน่งกันให้ดีตั้งรับกันแบบที่เราเห็นใน BG นี้เคลื่อนที่กันตลอดแบบนั้นก็เลยต้องขอชื่นชมว่าถ้าเปลี่ยนแปลงแบบนี้ได้ดีเนี่ยทีมมันก็จะออกมาดีเหมือนกันนักเตะก็จะมีกำลังใจถ้าเกิดว่า ผลการแข่งขันชนะกันเรื่อยๆแบบนี้ผู้บริหารก็จะมีแรงที่จะผลักดันกันต่อไปแบบนี้นี่คือลีกอาชีพนี่คือนักเตะอาชีพของไทยต้องเป็นมืออาชีพสักนิดหนึ่งขอให้ทำกันอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็น BG นะครับทุกทีมนี่แหละถ้าเล่นกันได้แบบนี้รู้จักว่าเราเป็นนักเตะอาชีพฝึกฝนซ้อมกันให้ดีเล่นกันให้ดีเนี่ยลีกเราก็พัฒนาได้เหมือนกันเมื่อทุกคนเล่นกันดีออกมาดีลีกพัฒนาเนี่ยทีมชาติมันก็พัฒนาด้วยเพราะว่าพื้นฐานก็มาจากไทยลีกนักเตะไทยจากไทยลีกนี่แหละแบบนี้ไม่ใช่นักเตะต่างชาติเลยที่จะมาพัฒนาทีมชาติไทยของเราฝากกันไว้แบบนี้นะครับในส่วนคู่อื่นนั้นก็ต้องบอกว่าเมืองทองยูไนเต็ด ไปเยือนนครราชสีมา FC แล้วก็เสมอกันไป1-1 ถือว่าฟอร์มยังไม่ดีเท่าไหร่มีโอกาสที่จะทำเกมรุกเข้าใส่มีการยิงหลายครั้งยิงนำไปก่อนด้วยแต่โดนตีเสมอเนี่ยถ้าแอดมินดูเนี่ยคือการจบสกอร์อย่างเดียวเลยที่จบสกอร์กันไม่ดีเลยลูกที่น่าจะยิงเข้าก็ยิงเหินยิงออกไปก็ส่วนนี้แหละที่ทำให้เมืองทองนั้นไม่ชนะนครราชสีมาเพราะฉะนั้นผลงานของโค้ชอ้นมันก็เลยออกมาไม่ดีเท่าไหร่ดูกันต่อไปอีกสักระยะเมืองทองจะเป็นอย่างไรกันบ้างเพราะว่าตอนนี้โค้ชแต่ละคนที่ฟอร์มของทีมออกมาไม่ดีก็หนาวๆร้อนๆเหมือนกันต้องคอยติดตามกันในส่วนของทรูแบงคอกนี้แม่หลายคนก็ผิดคาดเหมือนกันเพราะว่าผ่านเกมกลางสัปดาห์มาไปเยือนเขาด้วยยะโฮดารุตซิมแล้วแพ้ไปเนี่ยคิดว่าสภาพร่างกายอาจจะไม่ไหวแต่พอเล่นกันจริงๆไปเยือนราชบุรี FC ฟอร์มกับดีแล้วก็ชนะราชบุรีไป1-0ราชบุรีสู้ไม่ได้จริงๆต้องยอมรับแบบนี้แบงคอกยูไนเต็ดนั้นฟอร์มออกมาดีเล่นกันได้ดีถึงแม้จะผ่านเกมหนักๆมาแต่ว่าราชบุรี FC ยังอยู่อันดับ2อยู่แบงคอกยูไนเต็ดอยู่อันดับ3คอยติดตามกันต่อไปไทยลีกก็จะเหลืออาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะเข้าฟีฟ่าเดย์แล้วก็มีการคัดเลือกเอเชียนคัพก็คือทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานี่แหละต้องดูกันต่อไปว่าถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยใครจะมีโอกาสได้เข้าสู่ทีมชาติบ้างที่พูดแบบนี้เพราะว่าเกมสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเกมที่วัดกันเลยว่านักเตะจะมีสภาพอย่างไรเพราะว่าที่ผ่านมา3คนก็ไปแล้วนะครับพูดกันแบบนี้เลยธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรก็เรียบร้อยไปแล้วมีอาการบาดเจ็บไม่ทันได้ที่จะเรียกตัวเข้ามาใน50คนเบนจามินเดวิดนี่น่าจะหนักนะครับเพราะว่าโดนที่ข้อเท้าอีกด้วยมีอาการบวมก็ต้องทำ MRI วันนี้ก็จะรู้กันว่าจะเป็นอย่างไร ในส่วนของสุพนัทเหมือนตานั้นกล้ามเนื้อนี่ถือว่าหนักนะครับแถวแฮมสตริงนี้ถ้าใครไม่เป็นเนี่ยไม่โดนมาแบบนี้แหละไม่รู้ว่ามันทรมานเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสุพนัทเหมือนตาไม่ได้ไปแข่งขัน ACL Elite ที่เกาหลีกับ FC Seoul ก็ถือว่าลองดูกันสักนิดนึงเดี๋ยวอิชิอิจะมีการสอบถามไปในแต่ละทีมที่มีนักเตะทีมชาติอยู่ว่าใครจะพร้อมหรือไม่แล้วก็จะมีการประกาศรายชื่อก็ประมาณวันที่1ตุลาคมนี้เราก็จะทราบกันว่าชุดนี้จะเป็นอย่างไรอย่างที่แอดมินบอกว่าไทยลีกกับโปรแกรมที่จะต้องแข่งทีมชาติไทยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันต้องเว้นระยะสัก1อาทิตย์แต่นี่กลายเป็นว่ามีเวลาซ้อมสัก 2-3 วันแล้วก็แข่งกันเลยแล้วนักเตะล้าหรือมีการบาดเจ็บบ้างมันไม่ใช่หายภายใน 2-3 วันนี่คือสิ่งหนึ่งที่มันทำให้ทีมชาติของเรานั้นประสิทธิภาพหายไปลดลงไปนักเตะเขาจะเล่นได้ไม่เต็มที่กับสภาพร่างกายเพราะฉะนั้นคอยติดตามกันต่อไปว่าใครจะติดทีมชาติกันบ้างต้องคัดกันอีกทีหนึ่งเพราะว่ามีนักเตะบาดเจ็บอยู่เกมสุดท้ายก็จะทราบกันใครจะเข้าสู่ทีมชาติกันบ้างนะครับ